สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 16 ครับ สิงหา 63นะครับมาชมบรรยากาศแม่น้ำน่านครับ ช่วงนี้ก็ฝนตก มาเป็นเวลาประมาณสัก7 วันแล้วครับท่านผู้ชมที่จังหวัดน่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่ แม่น้ำน่าน แถววัดดอนแก้วนะครับท่านผู้ชม มาพอบรรยากาศนะครับว่า แม่น้ำน่านเป็นจะได้พองอีกนะครับ ผมกำลังจะเดินลงวันนี้แหละครับ <laughs> มีบันไดแถวๆนี้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้แม่น้ำน่าน ขึ้นมาหลายครับ ช่วงฝนตกนี่ครับ ขึ้นมาจัดหนักครับวันนี้ครับ วันนี้ เฮียตีเอาไว้แข่ง บ้านดอนแก้วก็ได้ ขนย้ายมา เอามาผูกไว้แถวๆนี้แหละครับ ลงสมอไว้แถวนี้แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ครับ ผมก็ใส่เสื้อกันฝนมาครับ เพื่อจะมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องได้รับชมว่า <coughs> บรรยากาศเป็นจะได้พองอีกนะครับสวัสดีครับ <laughs> คุณพี่ก็มา เยี่ยมแม่น้ำ <laughs> ตอนนี้แม่น้ำน่านเริ่มขึ้นมาครับ เริ่มขึ้นมาหลายครับท่านผู้ชม ผมมีที่ทาว่าจะลดลงครับ บรรยากาศตั้งปูดก็จะเป็นอันบ้านทาล่อครับ ด้านตรงข้ามผมนี่ก็คงจะเป็นบ้านบูผาลาม น่าจะใจครับบูผาลาม เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ด้านปูนตีหน้าท่านผู้ชมก็จะเป็นทั้งไปลังโรงพยาบาลน่านนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับขึ้นมา พอแล้วก็ ขึ้นมาประมาณ 70% ครับท่านผู้ชม แหม 30% ก็จะขึ้นไปทางฝั่งบ้านบุพลามแล้วนะครับ ถ้าวันนี้ถ้าฝนบดตกลงมาแหมนะครับ คิดว่าน้ำคงจะอยู่สภาพนี้ครับ ถ้าฝนตกมา วันนี้กับคืนพรุ่งนี้คิดว่า น้ำคงจะเข้ามาประมาณสัก 80% ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมคงจะไปเก็บบรรยากาศอันแถวๆสะพานพัฒนาภาคเหนือว่าหน้าตาเป็นจะได้นะครับ ไปก่อนครับ ต่อคลิปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มาอยู่แถวๆที่ศาลาแถวๆข้างตาน้ำนะครับที่ ประลัมพิธีที่แข่งเรือนะครับ สมัยเก่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับในด้านหน้าของท่านผู้ชมครับ ด้านปุ่นก็จะเป็นที่ ก็หอดเช่นใช้ที่สมัยเป็นแข่งเรือนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นมาครับ ขึ้นมากี่บันไดนะครับท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 6มาบันไดที่6แล้วครับ แต่ก็ยังปิมๆอยู่ครับ ด้านปุ่นก็ เป็นสะพานพัฒนาภาคเหนือก็ขึ้นมาสักแต่ใดดีเนี่ย สักกึ่งเสาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> สักกึ่งเสา ตอนนี้ก็มีปีๆเปิดมา ต <laughs> กป่านะครับ <laughs> ตกป่าตอนนั้นฝนตก ก็ถ้าเมื่อคืนนี่ถ้าฝนมาลงมาก็คงระดับน้ำคงเต่าอี้แล้วครับท่านผู้ชม ถ้าเมื่อคืนนี้ถ้าตกมาแหมก็คงจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 80% ครับ ตอนนี้ขึ้นมาพอแล้วก็ประมาณ 70% ครับ ที่จะขึ้นมันบันไดที่ เนี่ย ที่ 5นะ <laughs> อันนี้มัน5 ซี่แล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นแหมกำก็คงจะเหลือประมาณสัก3 ซี่นะครับ ผมคงจะบอกไปด้านบนแล้วครับท่านผู้ชมเพราะนี่ฝนตกครับ ผมก็ใส่เสื้อกันฝนมาครับท่านผู้ชม คงจะลำลาท่านผู้ชมแต่อี้ไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยเนอะครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ